แม่ แม่มาทำอะไรเนี่ย
แม่เอามะม่วงจากสวนบ้านเรามาฝากลูก
ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาที่นี่ นี่แม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ถ้าเพื่อนร่วมงานฉันเห็นเข้าฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แม่เห็นลูกชอบกิน แม่ก็เลยเอามาให้ลูก
ของสกปรกของกระจอกแบบเนี้ยแม่เอามาทำไมฮะ เอามาทำไม ถ้าแม่จะมาหาฉันอะแม่เอาเงินมาให้ฉันสิ
นี่เป็นเงินที่แม่ขายผักได้ ลูกเอาไปใช้ก่อนนะ
เศษเงินแค่นี้เอามาทำอะไร แม่รีบกลับไปเลยนะถ้าเพื่อนร่วมงานฉันมาเห็นเข้า ฉันอายขายขี้หน้าเขาหมด
นี่เงินครับคุณป้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณป้าคะ มะม่วงนี้ขายให้หนูได้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้หรอกค่ะ ป้าตั้งใจมาฝากลูกสาวป้านะคะ
คุณป้าครับ พวกเราสองคนชอบกินมะม่วงมาก คุณป้าขายมะม่วงนี้ให้พวกเราสองคนนะครับ
มันเยอะไปนะหนู
คุณป้ารับไว้เถอะนะคะ
พวกเราสองคนไปก่อนนะครับ ฮัลโหลคุณนา คุณช่วยมาพบผมที่ลานจอดรถหน้าบริษัทหน่อย
บอสเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เธออุ้มถุงมะม่วงเนี้ย ไปวิ่งรอบลานจอดรถเก้ารอบ
ถ้าเธอไม่ทำ พรุ่งนี้ก็ลาออกไปซะ
ค่ะบอส ค่ะคุณเจน
นาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะคุณเจน
อะไรกัน วิ่งรอบลานจอดรถเก้ารอบแค่นี้ คุณบอกว่าเหนื่อยแล้วเหรอ คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงต้องให้คุณวิ่งเก้ารอบ เก้าเดือนที่แม่คุณอุ้มท้องคุณมา เก้าเดือนที่แม่คุณทนลำบาก อยากจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน เวลาจะนอนก็นอนไม่ค่อยจะหลับ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ต้องคิดถึงแต่ลูกในท้องไว้ก่อน เพื่อให้ลูกทรพีของคุณเกิดมาอย่างนั้นเหรอ
แม่คุณอุตส่าห์ถอดสังขารมาแต่ไกล เพื่อเอาของกินที่คุณชอบเอามาให้ลูก ลูกกลับกลัวเสียหน้ากลัวอายเพื่อนที่มีแม่จนๆคนที่ควรจะอายน่าจะเป็นคุณมากกว่านะคุณนา เขาเป็นแม่คุณนะ เป็นแม่ที่ให้กำเนิดคุณ
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ หนูเป็นลูกที่ไม่ดี เป็นลูกที่ไม่เอาไหน ดูถูกได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเองอะ
ไม่เป็นไรนะลูก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย
หนูสัญญานะคะแม่ ต่อไปนี้ หนูจะทำตัวใหม่ หนูจะไม่อายใครอีกแล้ว เพราะหนูมีแม่ที่รักหนู มีแม่ที่ดีกับหนูที่สุด